คู่รักที่มี สี่ สิ่งนี้นะครับจะเจริญก้าวหน้าไปด้วยกันตลอดทั้งชีวิตเลยครับผมบางคนอยู่กันมาเป็น สิบ ปีแต่ชีวิตไม่ดีขึ้นเลย แต่บางคู่ครับแค่จับมือกันไม่ถึงปีกลับเจริญก้าวหน้าทั้งการเงินและการงานและความสุขนะครับเพราะคู่รักเขาทำสี่อย่างดังต่อไปนี้ครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับแชร์โพสต์นี้ให้กับคู่รักคุณดูนะครับคุณจะได้จับมือเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันครับผมข้อที่หนึ่งนะครับคู่รักมีเป้าหมายร่วมกันไม่ใช่แค่ใช้ชีวิตร่วมกันครับอยู่กันไปวันๆไม่ได้พาใครไปถึงฝั่งครับแต่ถ้ามีเป้าหมายเดียวกันอยากมีบ้านอยากมีธุรกิจอยากมีลูกอยากมีอนาคตร่วมกันทุกการตัดสินใจจะไม่ใช่แค่อารมณ์ครับแต่คือการวางแผนร่วมกันนั่นเองและอย่างที่สองครับโตไปด้วยกันไม่ใช่เปลี่ยนเป็นคนละทางคนบางคนอยากดีขึ้นครับแต่อีกคนครับอยากอยู่กับที่เดิมครับความรักจะมั่นคงได้ถ้าพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันครับเช่นอ่านหนังสือด้วยกันเรียนคอร์สเดียวกันพูดเรื่องอนาคตบ่อยๆร่วมกันครับอย่าให้รักแค่วันนี้ครับแต่ต้องรักที่พากันไปสู่พรุ่งนี้ที่ดีกว่าครับและข้อสามครับมีอิสระแต่ไม่ละเลยกันครับคู่รักที่ต้องมีพื้นที่ให้กันครับแต่ไม่ใช่ปล่อยให้ห่างกันจนลืมกันแน่นอนครับต่างคนต่างมี passion ของตัวเองครับแต่ต้องหันมามองทางเดียวกันเสมอเพราะความรักที่เติบโตได้ไม่ใช่แค่การกอดไว้แน่นครับแต่คือการเดินเคียงข้างกันครับผมและข้อที่สี่ครับมีความซื่อสัตย์และรู้จักขอโทษครับทุกคู่มีปัญหาชีวิตด้วยกันอยู่แล้วครับแต่คู่ที่เจริญคือคู่ที่ทะเลาะกันเป็นแต่ก็จบกันเป็นครับผมรู้จักยอมรู้จักรับผิดรู้จักขอโทษก่อนเพราะความรักไม่ได้ต้องการคนถูกเสมอไปนะครับแต่ต้องการคนที่รักกันตลอดไปต่างหากครับใครมีครบทั้งสี่ข้อนี้นะครับกอดเอาไว้ให้แน่นๆกอดเอาไว้ให้ดีๆเลยนะครับถ้ายังไม่มีเริ่มสร้างสี่สิ่งนี้ไปด้วยกันกับคู่รักคุณได้ครับแชร์ให้คนรักคุณดูนะครับผมแล้วจะทำให้ชีวิตคู่คุณเจริญรุ่งเรืองไปตลอดชีวิตแน่นอนครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์